วิ่งหมื่นลี้กล่องข้าวนี้เพื่อเธอ
AI ให้เสียงภาษาไทย ชื่อตัวละครเป็นแค่นามสมมุติ
หลังจากวันกีฬาสีครั้งนั้น ลุงรงก็ไม่ได้วิ่งแข่งอีกเลย แต่ความทรงจำของนักกีฬาจำเป็นยังคงชัดเจนในใจ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งที่หอพัก นักเรียนทุกคนก็มารวมกันที่โรงอาหาร แถวของผู้ชายอยู่ฝั่งหนึ่ง แถวของผู้หญิงอยู่อีกฝั่งทุกคน ต่างถือถาดรอรับประทานอาหารมื้อค่ำอย่างใจจดใจจ่อ แต่วันนี้อาหารที่โรงครัวทำมากลับไม่เพียงพอ
อาหารหมดแล้ว
เสียงตะโกนดังขึ้นเด็กหลายคนต้องอดมื้อเย็น และหนึ่งในนั้นก็คือ น้องขวัญใจ ลุงรงรู้สึกไม่สบายใจกลัวว่าน้องขวัญใจจะหิว จึงรีบกินข้าวในจานให้หมดอย่างรวดเร็ว พร้อมกับคิดแผนการใหญ่ในใจ
เราต้องไปซื้อข้าวกล่อง เอาไปให้น้องขวัญใจนะ
ลุงรงตั้งใจว่าจะรีบไปหาซื้อข้าวกล่องที่ร้านม่วงเท่า แล้วนำกลับมาให้น้องขวัญใจให้ทันเวลาก่อนสวดมนต์เย็น
พี่รง พี่รง เดี๋ยวผมวิ่งไปเป็นเพื่อน
นิพนธ์รุ่นน้องชายคนหนึ่ง จึงหวังว่าหากวิ่งไปเป็นเพื่อนลุงรงคงซื้อข้าวกล่องแบ่งบ้าง ทั้งสองออกวิ่งอย่างรวดเร็วไปยังร้านม่วงเท่า คราวนี้ลุงรงวิ่งอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่เหมือนตอนงานกีฬาสีเลยสักนิด ระยะทางวิ่งไปกลับที่เคยดูเหมือนหมื่นลี้กลายเป็นแค่เรื่อง จิ๊บจ้อยลุงรงวิ่งเร็วจนนิพนธ์วิ่งตามแทบไม่ทัน เมื่อกลับมาถึงหอพักลุงรงส่งกล่องข้าวทั้งหมดให้นิพนธ์
นิพนธ์ วานเอาข้าวไปให้น้องขวัญใจหน่อย
ส่วนนิพนธ์ก็ยืนบ่นพึมพำกับตัวเอง
ฮ่า นึกว่าจะได้ข้าวกินบ้าง ไม่น่าวิ่งตามไปให้เหนื่อยเลย
ลุงรงมองน้องขวัญใจกำลังทานข้าวเย็นด้วยความรักทั้งหมดที่มีในใจ ความรักของเขานั้นเป็นดั่งกล่องข้าวที่ต้องส่งผ่านมือคนอื่น และทำได้แค่เพียงชื่นชมอยู่ห่างๆอย่างที่เคยเป็นมาตลอด
ช่วยส่งยิ้มเวลาที่ฉันมองตาเวลาที่เธอมองมาให้ฉันรู้ว่าเธอเปิดใจ รักฉัน